สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ ช่วงนี้เราปฏิบัติภารกิจร่วมกันคือการพัฒนา EQ ค่ะ ท้าทายตัวเองค่ะว่า EQ เราจะดีขึ้นได้ใน 31 วันไหม แล้ววันนี้เป็นปฏิบัติการในวันที่ 21 แล้วนะคะ ลองทำต่อเนื่องดูค่ะ สำหรับท่านที่เพิ่งมาฟังนะคะ ฟังย้อนได้ค่ะ เรามีทั้งหมด 31 วันนะคะ แล้ววันนี้คือวันที่ 21 ค่ะ วันนี้ทำอะไรนะคะ วันนี้จะเป็นการประเมินความก้าวหน้าค่ะ ที่ถามว่าทำไมเราต้องประเมิน มันจะได้เห็นไงคะ จะได้เห็นตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนที่เราจะต้องปรับปรุงนะคะ เราเห็นเข้าใจตัวเราเพิ่มมากขึ้นแหละว่าความคิดของเราเป็นยังไง อารมณ์เราเป็นอย่างไรนะคะ มีส่วนไหนที่เราจะต้องปรับปรุงจดไว้ค่ะนะคะ ส่วนไหนดีแล้วชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นการประเมินความก้าวหน้า จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเราแบบดุยดุยดุยทำไป เราก็จะไม่เห็นภาพค่ะ เพราะเนี่ยมันสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ เห็นไหมคะ อีกสักนิดเดียวค่ะ เราก็จะเสร็จภารกิจแล้วนะคะ นี่ทุกท่านก็พอจะเห็นโครงสร้างของการพัฒนา EQ ใน 31 วันด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะก็สมุดพร้อมนะคะ กระดาษปากกาอะไรว่าไปหรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะจดข้อมูลบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์หรือมือถืออะไรก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแต่ขอให้ทำแล้วกันค่ะนะคะบางคนก็บอกว่าเอาแล้วทำไมต้องมีการประเมินนะคะ ประโยชน์ของการประเมินเนี่ย พูดง่ายๆเลยนะคะ มันเหมือนกับเราได้ติดตามความก้าวหน้าไงนะคะ มันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอะว่าอุ๊ยเราถึงตรงนี้แล้วนะนะคะ แล้วเราก็พบว่ามีข้อที่เราเนี่ยดีเนาะ แล้วก็มีบางด้านที่เราอาจจะต้องปรับปรุงนะคะ เพราะฉะนั้นการประเมินความก้าวหน้า มันจะช่วยให้เราสามารถติดตามความก้าวหน้า แล้วมาประเมินผลว่าEQ ของเราเนี่ยนะคะ มันพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือไอ้จุดไหนนะ ด้านไหนนะที่ทำให้เรายังรู้สึกอาจจะต้องแบบปรับปรุงต่อไป อย่างบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นด้านแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้หมดค่ะนะคะ ทีนี้ประโยชน์ของการประเมินความก้าวหน้าเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นจุดแข็ง แล้วก็จุดอ่อนนะคะ เราก็จะปรับปรุงนะจุดอ่อนของเราก็นี่วางกลยุทธ์ละเราจะปรับปรุงจุดอ่อนของเราอย่างไรนะคะบางคนมีปัญหาเรื่อง อารมณ์ร้อนที่มาจากความใจร้อนแต่มันจะหาเจอค่ะนะคะเราก็จะปรับปรุงยังไงนะคะอาจจะฝึกว่าถ้าทุกครั้งที่ โกรธหรือมีอารมณ์ทางลบเราจะไม่สื่อสารกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกลยุทธ์ที่ลองคิดและลองทำดูนะคะ ทีนี้พอเราประเมินความก้าวหน้าแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีกลยุทธ์ในการที่จะใช้แล้วแหละอย่างเช่นของอาจารย์อย่างเงี้ยสมมติอาจารย์รู้สึกแบบ โอ้เหมือนร้อนๆเนาะเหมือนแบบว่าเวลาโมโหมันจะร้อนๆเงี้ยอาจารย์ก็จะดื่มน้ำนี่ก็เป็นวิธีการส่วนตัวของเรานะคะก็ทำตามแบบนี้แล้วถ้าเรารู้สึกมันดีเราก็เราชอบวิธีนี้เราก็ทำแบ่งปันให้เพื่อนค่ะเพื่อนบางคนก็มีบางวิธีอย่างเช่น ถ้ารู้สึกคับแค้นใจก็จะเขียนเลยเขียนหรือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วก็ขยำทิ้งหรือฉีกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะในหนังอินเดียเวลาเขาโกรธเนี่ยนะคะพระเอกก็จะไปต่อยไปชกกระสอบทรายอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะทำให้เราได้มีเห็นวิธีการนะคะแล้วก็ลองบันทึกดูว่าเราใช้วิธีไหนนะคะที่ทำแล้ว สภาวะอารมณ์ของเราดีขึ้นทีนี้ EQ ไม่ใช่มีแค่เรื่องอารมณ์ไงนะคะมันจะมีเรื่องมีปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จขึ้นอีกนะคะลองย้อนไปดูนะคะทีนี้เวลาที่เราประเมินความก้าวหน้าเนี่ย เราจะรู้สึก มั่นใจขึ้นนะคะว่าเรามาถูกทางแล้วนะอุตส่าห์นะติดตามกันมาเนี่ยเกือบจะ31วันแล้วเนี่ย มันพอจะเห็น เค้าแววของการพัฒนา EQ ของเราเลยนะคะซึ่งอันนี้ดีนะคะ ทีนี้ วิธีการประเมินความก้าวหน้าเราจะมีการมากำหนดตัวชี้วัดนะคะ นะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเวลากำหนดตัวชี้วัดอย่างเงี้ยให้กำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจนแล้วก็วัดผลได้นะอย่างเช่นจำนวนครั้งที่เราสามารถจัดการกับอารมณ์ได้สำเร็จใน1สัปดาห์ จำนวนครั้ง ตอนที่อาจารย์เขาเรียกว่าพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ด้วยตัวเองใหม่ๆเนี่ยนะคะอาจารย์ก็มีการกำหนดโควต้าในการโมโหอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองดูค่ะทำด้วยตัวเองนะคะลองกำหนดดูที่สำคัญต้องมีจำนวนครั้งนะคะ ที่มันชัดเจนว่าใน1สัปดาห์เนี่ยจะกี่ครั้งนะคะลองดูค่ะนะคะอย่างเช่น เราจะจัดการอารมณ์ นะจัดการอารมณ์ของเราแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ กี่ครั้งว่าไปนะคะแล้วก็มาติดตามความก้าวหน้ามีสมุดบันทึกค่ะตอนที่อาจารย์พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ด้วยตัวเองเนี่ยอาจารย์จะมีสมุดบันทึกนะคะพออารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีแล้วเป็นอารมณ์ทางลบอาจารย์ก็จะติ๊กติ๊กติ๊กคือบันทึกอะค่ะเป็นสมุดบันทึกเราก็จะเห็นนะเราก็จะได้เห็นภาพโอ้ยเรามีสภาวะอารมณ์ที่แกว่งไกวเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์พูดจากคนที่ ผ่านนะผ่านการบันทึกผ่านการพัฒนา EQ มาด้วยตัวเองนะคะว่าอ่านหนังสือเนี่ย มันได้ความรู้อะแต่ว่าการพัฒนา EQ ด้วยตัวเองมันต้องลงมือทำลงมือกำหนดจำนวนครั้งการประเมินเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่าการประเมินของเราเนี่ย มันได้ผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ไหมนะคะอย่างเช่นบางคนก็บอกว่า นับจากนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะ อารมณ์เสียให้น้อยลงนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะมาดูที่พฤติกรรมก็ได้ว่า นับจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะเหวี่ยง <laughs> พฤติกรรมเหวี่ยงอะนะมีพฤติกรรมเหวี่ยงเนี่ยให้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะบันทึกเลยว่าอนุญาตให้มีอารมณ์อนุญาตให้เหวี่ยงได้เดือนละ1ครั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะลองกำหนดเป้าหมายดูค่ะนะคะแต่ก่อนที่จะกำหนดแบบนี้ได้นะจะต้องหาค่าเฉลี่ยก่อนว่าโดยปกติแล้ว เราเนี่ย เหวี่ยงสัปดาห์ละกี่ครั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเห็นแบบนี้ก่อนนะแล้วถึงจะมากำหนดเป้าหมายนะคะนะก็จะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น จำนวนครั้ง มันก็จะทำให้เราเห็นว่า เราจะเห็นความสามารถในการจัดการอารมณ์ของเราได้สำเร็จนะคะ ตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งก็อาจจะดูที่ระดับความเครียดก็ได้ค่ะนะคะระดับความเครียดที่เรา รู้สึกในแต่ละวัน บอกเลยว่าถ้าปฏิบัติภารกิจตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ความเครียดมันจะน้อยลงเพราะมันจัดการความเครียดได้ดีเพราะมันจัดใจเป็นแล้วนะคะ แล้วก็ดูความสามารถในการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆพวกนี้คือตัวอย่างของตัวชี้วัดทั้งสิ้นค่ะ เวลาที่เราจะติดตามความก้าวหน้าจะถึงบอกว่าให้มีสมุดบันทึกนะคะหรือว่า iPad อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะคะมือถือก็ได้บันทึกความก้าวหน้าแต่อย่าลืมบันทึกตัวบันทึกนี่สำคัญนะคะบางคนก็เอ้ยทันสมัยหน่อยใช้แอปพลิเคชันก็ได้แล้วก็มีการประเมินตัวเองนะคะ ลองดูค่ะมันก็ ต้องลงมือทำนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็คือภารกิจในวันนี้ประเมินความก้าวหน้านะคะว่า3สัปดาห์ที่ผ่านมา ผลเป็นยังไงนะคะรับรองท่านจะมั่นใจขึ้นค่ะเรามาถูกทางแล้วค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ